เครื่องทำกาแฟแบบ built-in นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของใหม่ตัวโชว์นะครับ ตัวนี้ของใหม่ตัวโชว์ สภาพก็จะมี รอยตรงนี้นะครับ แต่ตัวนี้เขาใส่เมล็ดกาแฟไว้แล้วนะครับ เอาไว้ให้ลูกค้าดูนะครับ ก็จะมีร่องรอยตรงนี้หน่อยนึงนะครับเนี่ยครับ นิดนึงนะครับ นี่ก็ เป็นข้างใน ครับ เดี๋ยวเรามาดู สภาพยังใหม่ครับ อันนี้ก็คือกระบอกใส่น้ำใหม่กริบยังไม่มีร่องรอยการใส่น้ำนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีร่องรอยการใส่น้ำนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ นี่ครับสกอตเทปอะไรก็ยังติดไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีรอยบ้างตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ รอยขนแมวนะครับ จะมีรอยขนแมว นะครับ ดูรายละเอียดตามภาพนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมวางก่อน เดี๋ยวเรามาดู อันนี้ก็คือมันขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราปิดก่อนก็ได้นะครับ ผมเปิดปิดอยู่นี้นะครับ อ๋ออันนี้เปิดนะครับ ครับ อันนี้พอเราเปิดมันจะมีไฟนะครับ มันจะมีไฟอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราปิด สวิตช์ก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูหัวกัน นะครับ เนี่ยครับ หัวชงใหม่กริบเลยครับ หัวชง นะครับ นี่หัวชง ข้างใน ก็ยังใหม่กริบนะครับ ข้างในยังไม่มีร่องรอยการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่เข้าไป นะครับ เราใส่เข้าไปก่อนนะครับ ใครหาอยู่ให้ไวนะครับ นานๆทีจะได้มา แต่ตัวนี้ไม่มีกระบอก steam นม auto นะครับ แต่ว่าสามารถ steam แบบ manual ได้ ถ้าใครจะซื้อกระบอก steam นม auto ก็หาซื้อเพิ่มได้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูตรงนี้จะมีรอยนิดนึงรอยขนแมว โอ้โห ต้องมองย้อนแสงถึงจะเห็นนะครับ เนี่ยครับ นิดนึงนะครับ เนี่ย นะครับ จะเป็นอย่างนี้ เราเปิดเครื่องนะครับ นี่เปิดเครื่อง นะครับ นี่ครับ ก็จะมีไฟ เปิดปิดก็อยู่ด้านนี้ด้วยนะครับ เป็นปุ่มด้านนี้นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราปิดนะครับ เรามาลองดูสภาพ รอบๆกันนะครับ ยังใหม่อยู่เลย ยังใหม่นะครับ ยังใหม่ อันนี้ทำที่ Italy นะครับ Made in Italy นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น มีรอยบ้างนะครับเวลาเรามองย้อนแสงเป็นรอยขนแมวนะครับ อันนี้คือ ด้านหลังเครื่องนะครับ มีรอยตำหนิตรงนี้นะครับ นี่ครับสวิตช์ปิดเปิดด้านหลัง นี่คือด้านบนก็ยังใหม่ นะครับ ด้านบนก็ยังใหม่ ถือว่าสภาพยังใหม่นะครับใหม่กิ๊บเลย ใครสนใจก็ลองติดต่อมานะครับ